สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ghidorah นะครับ ก็หลังจากที่ผมนะครับได้ไปลองเล่นมานะ ไปวิจัยมานะครับว่าตัวเนี้ยมันจะเก่งขึ้นยังไง หรือมันจะอ่อนลงขนาดไหนนะครับ หลังจากการโดนปรับในครั้งนี้นะ อย่างแรกเลยนะครับ ผมจะพูดถึงเรื่องสายฟ้าที่อยู่รอบตัว Tulen นะครับ ปกติมันจะมีอยู่ห้าเส้นใช่ไหมครับ ก่อนปรับเส้นแรกจะแรงที่สุดส่วนเส้นต่อๆมาจะเบาลงใช่ไหมครับ แต่หลังปรับนะครับ ทุกเส้นจะแรงเท่ากันหมดนะครับ อืม เส้นแรกจะไม่ได้แรงที่สุดแล้วนะครับ เขาจะลด damage ลงมานิดนึงนะครับ แล้วเขาก็จะปรับให้สายฟ้าอีกสี่เส้นเนี่ย แรงเท่ากับสายฟ้าเส้นที่หนึ่งนะ อ่ะ พอเขาปรับมาเป็นอย่างนี้นะครับ ตามทฤษฎีอ่ะมันจะเป็นการ nerf ใช่ไหมครับ แต่มันกลายเป็นการ buff เฉยเลยนะครับ เออถ้าสายฟ้ารอบตัวมันแรงเท่ากันหมดนะครับ มันจะทำให้เราอ่ะดวลหนึ่งหนึ่งได้ดีขึ้นนะครับ เพราะว่าสายฟ้ารอบตัวเราอ่ะ มันจะแรงขึ้นใช่ไหมครับ แสดงว่าถ้ามันแรงขึ้นอ่ะ มันก็จะมีประโยชน์อะดิ เออ อ่ะ ผมหยิบจังหวะต่างๆก่อนปรับมาให้ดูกันนะครับ ว่าข้อเสียมันเป็นยังไงนะ อ่ะ จังหวะนี้นะครับ ดูที่สายฟ้ารอบตัวนะ คือมันช็อตเบานะครับ เห็นไหมแต่ถ้าเป็น patch ใหม่เนี่ย สายฟ้ามันจะแรงกว่านี้นะครับ บางทีอ่ะทาชิอาจจะตายได้เลยนะ อ่ะ จังหวะนี้ก็เหมือนกันนะครับ เห็นไหม สายฟ้ารอบตัวเราอ่ะมันช็อตเขาไม่ตายนะครับ อืม แต่ถ้าเป็น patch ใหม่อ่ะไม่แน่นะ นี่จังหวะนี้เหมือนกันนะครับ สายฟ้ารอบตัวนะครับ ช็อตไม่ตายเฉยเลยนะครับ เลือดอย่างน้อย อืม เนี่ยเห็นไหมครับ ก่อนปรับอะ สายฟ้าเราอะมันช็อตแทบไม่เข้านะครับ เออ ก็ตามที่เห็นกันเลยนะครับ ว่าก่อนปรับอะสายฟ้ามันเบานะครับ กว่าจะฆ่าได้ก็นานหน่อยนะครับ สายฟ้าเราอะ อ่ะ แต่หลังจากปรับใหม่นะครับ หลังจากที่ผมไปลองเล่นมานะครับ ผมบอกเลยว่าบางจังหวะสายฟ้ามันก็ช็อตแรงไปนะครับ คือบางทีผมก็แบบ เอ้า ตายแล้วเหรอ เออ คือแบบปกติมันจะไม่ตายนะครับ แต่จู่ๆมันก็แบบตายอ่ะ เพราะว่าสายฟ้าเรามันแรงขึ้นนะครับ เออ ตอนแรกก็ตกใจนะครับว่า เอ๊ะ จังหวะนี้ทำไมมันตายเร็วจังอะไรประมาณเนี้ยนะ อ่ะ ต่อไปนะครับ จังหวะจ๊ะเอ๋ ต้องอยู่ให้นานขึ้นนะครับ ก็เพราะว่าสายฟ้าเส้นแรกอ่ะ มันไม่ได้แรงเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับ อืม เรามาดูก่อนปรับนะครับ เนี่ยจังหวะนี้นะครับ เราโผล่ไปนะครับ แล้วก็อันติได้เลยนะครับ คือสายฟ้าเส้นแรกอ่ะ มันช็อตแรงนะครับ อืม แต่หลังปรับอ่ะ เราต้องเข้าไปนานกว่านี้นะครับ เราต้องใช้สายฟ้าสักสองเส้นนะ อืม ถึงจะตายนะครับ เราจะเข้าแบบนี้ไม่ได้แล้วนะ กะ damage ไม่พอ เรายังต้องกะเลือดด้วยนะ ว่าเราเข้าไปแล้วเราจะตายเองหรือเปล่านะ โอเคครับ อย่างสุดท้าย ulti เราจะเบาลง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อือหือ บอกเลยว่าต่อไปเวลาเราจะ ulti นะครับ ต้องเลือดน้อยจริงๆนะครับ เราต้องมั่นใจด้วยนะ ว่าเราจะฆ่าเขาได้นะครับ โอเค สรุปนะครับ การปรับสมดุลในครั้งนี้นะครับ ของ Tulen นะ สมดุลจริงๆนะครับ สมดุลจนเก่งขึ้นเลยทีเดียวเชียวนะครับ เออ โอเค ต่อไปนะครับ จะเป็นเกมหลังปรับสมดุลมาแล้วนะครับ เราก็มาดูกันนะครับว่าจังหวะไหนมันจะเก่งขึ้น จังหวะไหนมันจะอ่อนลงนะครับ โอเค ถ้าพร้อมกันแล้ว เราเข้าไปดูกันในเกมกันเลยครับ โอเคครับ เริ่มมานะครับ เราก็มาตีบูนะครับ ฟาร์มสามกองนะ เกมนี้ผมไม่ใส่ skin มาด้วยนะครับ ต้อนรับการปรับสมดุลนะครับ อืม ดูซิมันจะแรงไหมนะครับ ไม่ใส่ skin จะเบาลงหรือเปล่านะ ผมให้เพื่อนๆทายนะครับว่าเราจะฟาร์มสามกองเสร็จตอนไหนนะครับ ติ๊กตอกติ๊กตอก รอดูนะครับ หลังปรับใหม่มา เราจะฟาร์มเสร็จตอนไหนนะ นี่ไง หนึ่งนาทีเป๊ะเลยนะครับเพื่อนๆ โอ้โห บอกเลยว่าฟาร์มเร็วขึ้นนะครับ เปรียบเทียบให้เห็นภาพนะครับ เกมนี้เป็นของก่อนปรับนะครับ ดู เสร็จหนึ่งนาทีห้าวินะ โอ้โห ผมบอกเลยว่าฟาร์มเร็วกว่าเดิมห้าวินี่มันสุดยอดจริงๆนะครับ มีประโยชน์มากนะ เออ นี่ใครว่า nerf นะ ฟาร์มเร็วกว่าเดิมอ่ะ คิดเอาละกัน โอเคครับ พูดไปพูดมา ทีมเราโดน first blood แล้วนะครับเพื่อนๆ โอ้โห เกินไปหรือเปล่า โอเคครับ นี่เราถูก buff มาแล้วนะ buff หรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่ฟาร์มเร็วกว่าเดิมนะครับ นี่ไง ฟาร์มเร็วกว่าเดิมแบบเห็นได้ชัด สายฟ้ารอบตัวเรานะครับ อีกสี่เส้นสุดท้าย แรงขึ้นเฉยเลย อุ้ย ดูนะครับ นี่ โอ้โห อย่างแรง โอเค ผมไม่สนแล้วครับ ไม่รอแล้ว แท็กเลย ฮ่าฮ่าฮ่า ไปครับ รอ รอดูนะครับว่ามีอะไรหรือเปล่านะ เราจะเอามังกรกันนะครับ โอเคครับ mage ยังไง อือ dark map โอเค ไล่ไปนะครับ ต้นเกมยังไม่แรงเท่าไหร่นะครับ ไม่เป็นไร โอเค ยังไง เฮ้ย โอ้โห อือหือ เอลสุ นี่ไง สายฟ้าเราแรง ดูสิ โอเคครับ ยังไง โอ้โห โอ้โห อือหือ skill ไม่โดน ตัวเล็กก็อยากได้ ตัวใหญ่ก็อยากได้ โอเค ไม่โดนลัดนะครับ ยังไง skill หนึ่ง ulti โอเค ตายสายฟ้าเราแล้วนะครับ สายฟ้าเราก็ยังแรงอยู่นะ เออ ทำเป็นเล่นไปนะครับ โอเคครับ กลับไปฟาร์ม ผมจะตัดไปกองสุดท้ายเลยนะครับ โอเคครับ ฟาร์มเสร็จแล้ว โอเค ไม่มีอะไรนะครับ ตีนกน้อยก่อน อันนี้ก็จะได้ stack ดาบฟาร์มนะครับ ดีนะ โอเค เดินไปกลางนะครับ เห็นสองตัวนะ เรามาดูสายฟ้ากันนะครับ โอ้โอ้โอ้โห แรงนะครับ เป็นยังไง สายฟ้าปรับใหม่แรงเหมือนกันนะครับ เนี่ย โอเคครับ เลือดจะหมดแล้วนะ เราก็ต้องเดิน safe safe หน่อยนะครับ อ้าว ยังไงกิลเดอร์เดินงงงโดนไถมาอย่างนี้ เรียบร้อย เขาเรียกช่วยนะ ไม่ได้ลาดนะ โอเคครับ ฟาร์ม blue creep กลางกำลังจะเข้านะครับ เราไปรอเลย โอ้โห เห็นคนพอดีครับ ulti อือหือ ulti ไม่ตาย แต่ skill หนึ่งตายนะครับ โอเค อ้าว ยังไงครับ โอเคครับ โอ้โห ปาไม่โดนไม่เป็นไรนะครับ ถือว่าไล่นะ อือหือ เอลสุเกือบ โอเค มาฟาร์มต่อนะครับ เหลืออีกกอง นี่ไง สายฟ้าแรงแล้ว โอเคครับ ติ๊กบอกไปว่า ulti มีนะ เอาแต่เพื่อนมันจะไม่บวกนะครับ โอเค งั้นก็รอดูนะครับว่ายังไงนะ เทนมาแล้ว ยังไง โอ้โห skill check แบบนี้เลือดหมด คุณพระ โอเคครับ ผมเห็นคนเลือดน้อยแล้วนะ สองคนด้วยนะครับ ยังไง ulti โอ้โห ulti creep เฉยเลยนะครับ โอเค ไม่เป็นไรยังได้อยู่ทั้งสองตัวนะครับ โอ้โห เสียหน้าเลยครับเมื่อกี้ ulti creep เฉย เมื่อกี้ dark map นะครับ ผมไม่ผิดนะ ไม่ผิดตรงไหนนะครับ ยังไงครับ ลิเลียนา โอ้โห ulti creep อีกแล้วครับเพื่อนๆ เฮ้ย เมื่อกี้เขาหลบ ulti ผมนะครับ ผมอยากมีท่าหลบบ้างอะ โอเคครับ กลับมาฟาร์มต่อนะ เฮ้ย โอ้โห ลิง ผมรู้ว่าอยู่ตรงนี้ไง ผมหลบไง นี่ไง ผมหลบไง คุณคิดว่าจะมาทุบผมได้เหรอฮึ นี่มันบ้านผมนะครับ แล้วผมโดน buff มาแล้วด้วยนะ โอเคครับ ยังไงกลาง อ้อมก่อนครับ เจอไหม เจอคนเลือดน้อยพอดี โดนไปหนึ่งดอก โอเคครับ ยังไง โอ้โห skill ไม่โดน โอเคครับ ผมฟาร์มต่อเลย อุ้ย แรงแล้วนะเนี่ย ผมแรงแล้วนะครับ เออ โอ้โห เอลซู อยากโดนเหรอ เก็บ stack ก่อนครับ ไป ตรงนี้มีหม้อไหมเอ่ย มีครับ โอเค เดี๋ยวก่อนนะครับ โอเค ผมโซนก่อนนะ ผมโซน โอเคครับ ยังไง โอ้โห นึกว่าจะยิงมานะครับ โอเค เหยียบหม้อก่อน เออ โอ้อุ้ย อุ้ย เจ็บ เจ็บ โอ้โห ยังไงครับ ผมไม่มีเลือดแล้ว กลับก่อนนะครับ เฮ้อ โอเคครับ ไป reset แล้วนะ ยังไงครับ อ้าว ลิเลียน่าเลือดน้อยนะ โอเค ยังไงครับ ulti อือหือ ไม่ตาย โอ้โห สวนเลยครับ เป็นยังไงเล่า ulti ไม่แรงแต่สายฟ้าแรงนะครับ โอ้โห ปรับสมดุลครั้งนี้มันใช้ได้เลยนะเนี่ย เมื่อกี้ ulti ไม่แรงเท่าไหร่นะครับ แต่บอกเลยว่าเรามีสายฟ้าช่วยนะครับ แรงมาก โอเคครับ ได้มังกรแล้วนะ ขโมยเลยครับ ยังไงครับ อุ๊ย ผมเห็นลิงแล้ว นี่ไง ผมสวนเลย สุดยอดจริงๆ จะมาล้วงผมเหรอ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเยอะเยอะเยอะ กลับก่อนครับ กลับก่อน โอเค ตีนกน้อยก่อนนะครับ โอเค ฟาร์มต่อเลยนะครับ ไม่ต้องกลับ เฮ้ย โอ้โห คลิกแนก อื้อหือ กระโดดเข้าพุ่ม อย่าคิดว่าผมไม่เห็นนะ นี่ไงเรามีดูดเลือดนะครับ ฟาร์มแค่สามกองเลือดก็เต็มแล้วนะ โอเค ยังไงครับ คลิกแนก ไล่มันโอเมน อื้อหือ วิ่งเร็วเสียจริง โอเค ตุ๊บ อื้อหือ ไม่เจ็บเท่าไหร่นะ ยังไงครับลิเลียนา นี่ไง combo เดียวพอนะครับ จะมาไล่เพื่อนผม ยังไงกิลเดอร์โห ผลักนะครับ เอ้าไถอย่างนี้ โอ้โห สวย เรียบร้อยครับ เรียบร้อย โอ้โห เกือบคอร์สนะครับ เออ ตายได้ไงครับเนี่ย แรงก็จริงนะครับ แต่อย่าลืมนะ เราบางมากนะครับ คุณผู้ชม โอเคครับ ผมไปเอาบูมาแล้วนะ ตอนนี้ก็มาเอา dark นะครับ ยังไงครับ โอ้โห กิลเดอร์โดนผลัก อือหือ แรงไปหรือเปล่า เนี่ยครับ เหมือนที่ผมบอกเลยไหม คือยูจูมันก็ตายนะครับ แล้วมันตายเร็วมาก เราก็เลยแบบตกใจว่า เอ้ย มันตายเร็วจังวะ ยังไม่ทันทำอะไรเลยนะเนี่ย ใช่ไหมครับ เออ โดน buff มาก็เงี้ยแหละเนาะ โอเคครับ วิ่งหาคนเลือดน้อยเลย เจอไหมไม่รู้นะครับ ดักก่อน โอเคครับ ล่างหนึ่ง เขาตายสอง แปลว่าอะไรครับ แปลว่าเหลือสองคนยังไงล่ะ โอเค ยังไงครับ โอเมนเอาไหม ถ้าโอเมนเอาผมก็เอานะครับ ยังไง โอเค คลิกแน็ก ไม่รอดนะครับ ตีป้อมฟรี โอเค ได้ป้อมฟรีหนึ่งป้อมนะครับ ยังไง เอ๊ะ ผมเห็นล่างแล้ว เลือดน้อยจัดนะครับ ล่าง ยังไง ยังไงไม่รู้นะครับ โอเค ผมเดินอ้อมก่อนครับ เอ้า สไลด์ไม่ผ่านนะครับ ยังไง โอ้โห ระยะไม่ถึง สไลด์อีกหนึ่งทีนะครับ โอเค รอบนี้นะได้แน่นอน โอเคครับ เกือบไม่ได้นะครับ เมื่อกี้ เกือบหน้าแตก ตึงโป๊ะ โอเคครับ กลับมาฟาร์ม ดูดเลือดด้วยนะครับ โอเค อีกกองหนึ่งครับ ยังไงครับ เพื่อนบวกครับ มาแล้วครับผม อื้อหือ คลิกแนกโดดเข้าวงอย่างนี้ ยังไงครับ โอ้โห อันติสวยจัด นี่ไง เฮ้ย มันทะลุได้ยังไงวะนะ โอเค โอ้โห triple kill นะครับ เอ้า เมื่อกี้มันทะลุได้ยังไงครับเพื่อนๆ โอ้โห ผมงงไปหมดแล้ว โอ้ย ไม่โดนนะครับ ถ้าโดนบอกเลยว่าเจ็บมาก ยังไงครับ คีบเข้านะ โอเคครับ รอนะ เฮ้ย เอ๊ะ ผมโดนอะไรครับเพื่อนๆ ผมโดนผีหลอกเหรอ หัวใจผมวายครับเมื่อกี้ โอเคครับ ผมเกิดแล้วยังไงครับ ลิงบวกกับโอเมนอยู่ ลิงเกิดครับ อันติไปเลย เขาเรียกช่วยนะครับ เขาไม่ได้เรียกลาดนะ เดี๋ยวลิงหายตัวหนีไปเรียบร้อยนะ เออ ฆ่าไม่ตายนะครับ ผมต้องอันตินะครับ เก็บงานนะ เออ โอ้โห อุ๊ย โอ้โห เอลสุ อยู่ตรงนี้เองเหรอ ยังไงครับ เอ๊ะ หลังหลัง ยังไงครับ โอเคครับ ไล่เลย เดี๋ยวผมไปบนเอง ยังไงครับเอลซุ ยิงไม่โดนนะครับ ยังไง ผมหลบก่อนนะครับโอเคฟ้าเกิด ได้ลด cooldown ด้วยนะครับโอเคเฮ้ย ลิเลียน่าตายเฉย งั้นเปิดเลยครับเขาตายสามตัวแล้วนะ โอเค รีบเลยครับจังหวะนี้เราอยู่สี่ตัวนะครับตรงนี้ ทีมเรา โอเคโอ้โหเมื่อกี้กาจะหลบนะครับทุบอย่างแรง โอ้โห เลือดผมครึ่งหลอดแล้วครับคุณผู้ชม แรงจริงนะครับแต่เราจะบางมากนะ นี่ไงดูเลือดตรงนี้ได้ โอเคเพิ่มมานิดนึงนะครับ โอเคข้ามไป ยังไงครับโอเคได้อีกเวฟหนึ่ง ได้เวลาจบบ้านแล้วสินะ ยังไงครับเฮ้ยเอลสุโดนสตันอย่างนี้เข้าไปครับนี่ไง ตาย นี่ไงครับเวลาเราเข้าไปจังหวะเมื่อกี้เราต้องค้างนิดนึงนะ อย่างน้อยให้เขาโดนสายฟ้าเราสักสองเส้นนะเออ ยังไงครับอีกตัวหนึ่ง โอเคครับ จบเกม Victory โอเคครับคอนสิบแปดดาวนะ เอ๊ะทำไมเล่นชิลแปลกๆไม่รู้สินะ โอเคครับ damage สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับเพื่อนๆ โอ้โห มาแรงจริงๆนะครับตานี้ ตอนผมเล่นนะผมเล่นสนุกมากนะครับเออ หวังว่าเพื่อนๆจะสนุกเหมือนผมนะครับ อืม โอเค ตานี้อารมณ์ดีนะครับกดไลค์ให้ทุกคนเลย <laughs> โอเคครับ สกอร์อยู่ที่ ค่ายี่สิบเอ็ดตายสามช่วยสามนะครับโอ้โห สุดยอดจริงๆปรับใหม่เนี่ย สนุกจัดๆนะครับ โอเค ของเซตเดิมเลยนะครับไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนะของเนี่ย เปลี่ยนแค่พลังแฝงนะครับผมเปลี่ยนมาใช้ Recovery Plus นะครับเออ ผมรู้สึกว่ามันเข้ามือกว่านะไม่รู้ทำไมนะครับ ผมใส่สุดอยู่แล้วไงแล้ว Recovery อ่ะมันช่วยได้ดีนะครับอืม มันเป็นสไตล์การเล่นนะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ โอเคครับ damage สี่สิบเปอร์เซ็นต์ รับ damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเข้า teamfight หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับโอ้โห เยอะที่สุดอีกแล้วนะครับท่าน เราเป็นป่าไงเราก็ต้องเดินไปทุกที่นะครับใช่ไหม เออ เดินไปร้านนะครับเอ้ย เดินไปช่วยต่างหากแล้ว โอเคนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการวิเคราะห์ Tulen ปรับใหม่นะครับ โหดขึ้นไหม กากขึ้นไหมนะครับ เพื่อนๆคิดยังไงนะครับ ส่วนผมอะผมว่ามันเก่งขึ้นเลยนะครับ อืม ไม่แน่นะครับ Tulen อาจจะโดนแบนทุกตาก็ได้นะ <gasps> อย่าเลยนะครับ ก่อนปรับก็โดนแบนเยอะแล้วนะ นี่ถ้ามันโหดขึ้นไม่ใช่ว่ามันจะโดนแบนทุกตานะ อย่าเลยนะครับ หยานอีกตัวนะ หยานนี่โดนปรับใหม่นี่ก็เหมือนจะบัฟเหมือนกันนะครับ ผมบอกเลยว่า ตายแน่ ชะตาผมกับพี่กาย ขิดนะครับ จังหวะนี้ โอเคครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับ สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย